สวัสดีครับ มาพ้อกับผมเสี่ยปุ้ยครับผม นี่ครับมาออกบูธอยู่บ้านโคกตาลครับผม อำเภอภูสิงห์ครับ ลูกค้าผ่านไปผ่านมากับแวะเด็ดน้ำไหนครับผม นี่ครับคันแรกครับผม หาสิบเอ็ดแรงครับ ลูกค้าผ่านไปผ่านมากับแวะมาเด็ดน้ำไหนครับผมนี่แหละครับ บ้านโคกตาลนะครับผมตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์ครับผม วันนี้เอามาสามคันครับผม ก็ออกได้สองมือนะครับนี่มือที่สองครับ หาสิบเอ็ดแรงครับผมฟรีดาวคือเก่าครับผม นี่นะครับแถมทองครับผม ใจงวดปีหกเก้าครับผมงวดใหญ่ ว่าจะเป็นสามสิบเก้าแรงคือกันครับนี่ นี่กับฟรีดาวแถมทองครับผม ใจงวดใหญ่มกราหกเก้าครับ นี่ครับรูปหล่อเลยครับผม ของแถมอีกหลายอย่างครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเล่นน้ำไหลครับผม นี่ครับ ตัวนี้ คันใหญ่ครับผมหาสิบแรงคือกัน ยันมาโซลิดครับผม ตัวนี้รูปหล่อครับผมลูกค้าตามกันมาหลายครับคันนี้ โอ้ภาพภาพจะมือเนี่ยนะครับ นี่แหละครับ รูปหล่อสวยงามครับ บางทีละ ซื้อรถแถมทองทีละครับ
ใครที่มาเที่ยวแถวสัตหีบนะ
นี่แหละครับผม ยันมาโซลิดหาสิบแบงครับผม คันแบบนี้ครับ
คะแนะนำ
มันตะไคร้ เอฟ ซี นะครับผม ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผ่านไปผ่านมากก็แวะทักได้ครับผมกับเสี่ยปุ้ยครับ คลิปนี้ผมมีอย่างไรครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ก็ครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ